สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะที่จริงดิฉันคิดว่าจะผ่านเพราะเห็นแม่แหลมเดือดมากแต่เห็นว่ามีการทำคอนเทนต์กันหลายช่องไม่ว่าจะเป็นช่องของลาเต้หรือช่องของไอ้ขาหมูก็มีการตัดส่วนนั้นออกมาย้ำเน้นกันก็เลยไหนๆเห็นเรียกร้องตอบหน่อยเดี๋ยวตอบให้ค่ะแต่อย่าบังคับว่าจะต้องตอบตามใจคุณนะคะ ค่ะก็เอามาให้ดูนะคะว่านายนทีใจบุญก็ตัดท่อนนี้ของแม่แหลมมาช่องลาเต้ก็ตัดท่อนนี้ของแม่แหลมมาแล้วก็หลังจากนั้นหลังไมค์ดิฉันก็จะไฟลุกก็จะมีหลายคนส่ง ลิงก์มารัวๆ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 กันโดยเฉพาะลิงก์เป็นลิงก์ของช่องลาเต้เพราะว่าก็คงจะไปดูกันแต่ช่องลาเต้แต่ดิฉันเห็นตั้งแต่เช้าที่ช่องนาทีแล้วก็กำลังคิดว่าจะทำแค่เป็นข่าวสั้นนิดนึงแต่พอเห็นว่าถ้าลิงก์รัวๆแล้วดิฉันไม่ออกมาตอบเดี๋ยวก็จะไม่ต้องทำงานทำการกันลิงก์หลังบ้านก็เด้งดึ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 ง ก็เลยต้องมาตอบซะหน่อยหนึ่งแต่ดิฉัน จะให้ตอบตามที่แม่แหลมต้องการต้องถามว่าแม่แหลม เป็นใครคะจะต้องตอบอย่างนั้นไอ้เรื่องอย่างนั้นแม่แหลมไม่เอาไม่คิดดิฉันก็ไม่ได้คาดคั้นให้แม่แหลมต้องมาตอบต้องมาฟังอะไรดิฉันมีสิทธิ์ที่จะวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์แต่ถ้าแม่แหลมจะเอาไปเดือดก็ช่างหัวแม่แหลมนะคะจะเอาไปเดือดก็ช่างหัวแม่แหลมเพราะสิ่งที่ดิฉันเอามาพูดให้เห็นนี่ก็คือพูดจริงบังเอิญไปเห็นคลิปเก่าที่มีการคุยกันหยอกล้อกันอย่างนู้นอย่างนี้และแม่แหลมก็ยอมรับความช่วยเหลือของที่ใครจะมาช่วยชาวบ้านยอมรับหมดทั้งที่ ไอ้ขาหมูนั่นแหละที่เป็นคนทำความเดือดร้อนมาให้หมู่บ้านกกอกเริ่มจากการร้องเรียนไม่จบไม่สิ้นของสาวิตรีก็ไม่เห็นแม่แหลมจะออกมาพูดมาอะไรยังไงแต่พอที่ของแม่แหลมโดนบ้างมีการตีกองประชุมกันใหญ่โต จะต้องหยุดขอร้องให้ทุกคนหยุดเพื่อชาวบ้านนั่นนู่นนี่ดิฉันก็ถึงสงสัยว่าเอ้า อีตอนที่อีดำแจ้มันโดนลืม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 เนี่ยไม่มีใครตีกองประชุมกันบ้างเลยเลย ไม่มีใครมองมาเลยว่าเฮ้ยนี่มันจะเดือดร้อนทั้งหมู่บ้านนะไม่มีการพูดออกมากันเลยเลย นะแม่แหลมก็มายืนยันว่าเราช่วยมาตั้งแต่ต้นแต่เราไม่สามารถจะใครผิดถูกก็ว่าไปตามนั้นอันนั้นดิฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วค่ะเพียงแต่ดิฉันสงสัย ว่าคุณก็รู้อยู่ ว่าใครเป็นคนเริ่มต้นไอ้เกมร้องเรียนพื้นที่ กกอก โดยที่ไอ้ไหลเองก็เคยออกมาพูดว่าที่กกอกเนี่ยมันเป็นแบบนี้กันทั้งหมดแหละจับตรงไหนก็ผิดอย่างนี้หมด ใครเป็นคนพูดสาวิตรีไม่เคยพูดดิฉันก็ไม่ได้เคยพูดอะไร แต่วันนี้แม่แหลมมาตอบซิว่าทำประโยชน์อะไรให้กับสาวิตรี ไอ้เรื่องด่าเรื่องอะไรแม่แหลมไม่เอานะแม่แหลมไม่คิดว่าเป็นประโยชน์ถ้าอย่างนั้นแม่แหลมก็ตอบเองเลยไหมคะถ้าแม่แหลมตั้งใจอยู่แล้วว่าอันไหนเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์แม่แหลมมีความคิดของตัวเองอยู่แล้วจะมาเรียกร้องหาคำตอบหาพระแสงของง้าวอะไรล่ะคะตอบเองเลยดีไหมคะ ป้ายานมาพูดนะ นางแหลมเมียนายสิงห์ไม่โกรธมึงจะโกรธทำไมก็มันเป็นเรื่องจริง ฉันได้ด่าตรงไหนนะนางแหลมเนี่ยเป็นเมียนายสิงห์จริงหรือเปล่าเป็นเมียผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจริงหรือเปล่า กลายมาเป็นบุญเป็นคุณอีกพูดนี่แม่แหลมก็ไม่โกรธมึงจะโกรธหรือไม่โกรธก็เรื่องของมึง <laughs> แต่ที่ฉันประหลาดใจนิดนึงว่าดูแม่แหลมจะเดือดหนัก ดูเดือดเกินความเป็นแม่แหลมปกตินะคะเดือดเกินนักเล่านิทานนะคะ ป่าแหวงมัน มีอะไรหรือเปล่า เราไม่รู้ความคืบหน้าของป่าแหวงเพราะคนร้องเรียนก็ไม่ได้มาแจ้งอะไรเราก็ได้แต่รอดูว่าตกลงมันเป็นอะไรยังไงแต่มาวัดความเดือดของแม่แหลมแล้วสงสัยป่าแหวงจะเป็นประเด็นหรือเปล่า ถึงได้เดือดขนาดนี้อะไรอย่างนี้ทีนี้แม่แหลมบอกว่าในยกตัวอย่างมาซิว่าช่วยลูกนอกไส้อะไรบ้าง ไม่นับที่ช่วยด่าคนนู้นด่าคนนี้ดิฉันด่าใครคะคนที่ดิฉันด่าดิฉันไม่ได้ด่าเพื่อช่วยสาวิตรีแต่ด่า สำหรับตัวเองในสิ่งที่เขาทำ ไอ้ไหลด่าดิฉันดิฉันมีสิทธิ์ด่าตอบไหมคะดิฉันไม่ได้ด่าไอ้ไหลเพราะว่าจะช่วยสาวิตรีอะไรยังไง แต่แม่แหลม ถ้าแม่แหลมมาดูมาบอกว่าดิฉันด่าคนนู้นด่าคนนี้แม่แหลมก็ต้องรู้ว่ามีใครด่าดิฉันบ้างเป็นแม่แหลมแม่แหลมจะเก็บไอ้ไหลเอาไว้ทำพ่อมันเลย ถ้ามันด่าแม่แหลมอย่างเนี้ย ด่าโคตรพ่อโคตรแม่แม่แหลมด่าลูกแม่แหลมว่าลูกแม่แหลมปัญญาอ่อนอย่างนู้นอย่างนี้แม่แหลมจะเก็บไว้เหรอคะ ดิฉันไม่ได้ด่าเพื่อสาวิตรีไม่ได้ด่าเพื่อปกป้องใครแล้วดิฉันไม่ได้ปกป้องสาวิตรีแต่ดิฉันพูดในสิ่งที่ดิฉันคิดดิฉันเห็นและดิฉันเข้าใจ ไม่ได้ทำเพื่อปกป้องใคร แต่ทำเพื่อปกป้องจิตใจของตัวเอง ว่าสิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่เขาพูดมาตรงนั้นเรามองว่ามันไม่ถูกต้อง ดิฉันพูดดิฉันวิพากษ์วิจารณ์ เพื่อปกป้องจิตใต้สำนึกของตัวเอง ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำดิฉันไม่คิดจะปกป้องใครค่ะ ปกป้องจิตใต้สำนึกของตัวเองทีนี้ถามว่าดิฉันจะให้ยังประโยชน์อะไรให้สาวิตรี การที่ผู้หญิงคนหนึ่งเสียลูกไปแล้วโดนคนคนนู้นคนนี้ลุมนั่นลุมนี่ กระทั่งคนที่อยู่ในหมู่บ้านก็มานั่งเล่านิทานเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เราเอื้อมมือไปและดึงเขาเข้ามากอดและอธิบายให้เขาฟังว่า มันเป็นเรื่องปกติ ทุกคนต้องทำมาหากิน ทุกคนอยากจะมีส่วนร่วมกับเรื่องแบบนี้ มันเป็นแค่คำพูดของเขาเขาจะพูดอะไรปล่อยให้เขาพูดไป ความจริงอยู่ในใจเราเรารู้อยู่คุณว่ายังประโยชน์ให้กับสาวิตรีไหมคะในการที่ดิฉัน กอดสาวิตรีไว้รูปหลังสาวิตรี และบอกเขาแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ในครอบครัวของเขาเอง ดิฉันก็บอกเขาว่าอย่าคิดว่าพ่อแม่ไม่รักพ่อแม่ทุกคนรักลูกแต่บางครั้งการแสดงออกมันแตกต่างกัน คุณว่าคำปลอบ คำแนะนำแบบนี้เป็นประโยชน์ไหมคะ แม่แหลมลองคิดดูว่าถ้าแม่แหลม เป็นสาวิตรีเจอแบบสาวิตรีและมีใครสักคนหนึ่ง เอามือแตะบ่าบีบบ่าไว้ สู้นะแล้วเราจะผ่านไปได้ แม่แหลมว่ามันเป็นประโยชน์กับจิตใจของแม่แหลมไหมคะ แม่แหลมต้องการ3ข้อดิฉันให้ข้อที่1ละ ข้อที่2ในการช่วยเก็บข้อมูลอะไรหลายๆอย่าง ในการชี้จุดให้เห็นว่าตรงนี้ เขาควรจะตอบได้อย่างไร ตรงนี้เรามีความคิดอย่างไร แนะนำเขาไปเป็นประโยชน์ไหมคะ การเก็บข้อมูลให้ มีคนนั้นคนนี้มาหมิ่นประมาทมาอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ดิฉันเก็บข้อมูลให้ ถ้าเขาต้องการใช้สิทธิ์ แม่แหลมจะบอกว่านั่นเป็นการยุแยงให้ฟ้องกัน จันศรีก็ฟ้องคนนะคะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ค่ะสาวิตรีก็เป็นคนไม่ต่างกับจากแม่แหลมไม่ต่างกับจันศรี เพราะฉะนั้นถ้าใครละเมิดเขา เขาก็มีสิทธิ์ที่จะ ใช้สิทธิ์ในการปกป้องตัวเอง ดิฉันช่วยแนะนำในการปกป้องตัวเองดิฉันช่วยเก็บข้อมูล ในการปกป้องตัวเองของสาวิตรีเป็นประโยชน์ให้เขาไหมคะ ดิฉันคิดว่าเป็นประโยชน์นะคะ คิดว่าเป็นประโยชน์ ส่วนข้อที่3ดิฉันเป็นกำลังใจในเรื่องอื่นๆดิฉันเป็น เสาหลักในความพยายามที่จะ ดึงหัวใจของ FC เอาไว้ ดิฉันคิดว่าเป็นประโยชน์ กับใจของสาวิตรีเป็นอย่างยิ่ง อย่างไอ้กรณีที่กัดกันเหมือนหมาคนนั้นคนนี้ตีกันอะไรยังไงกันดิฉันพยายามตั้งอยู่ตรงกลางดิฉันพยายามประสานสิบทิศ เป็นประโยชน์ไหมคะดิฉันคิดว่าในยามที่เราทุกข์ร้อนในยามที่เรา เหนื่อยจน มีอะไรถาถมมามากมาย ใครที่พยายามที่จะประคบประหงมประสานรอยอะไรเหล่านี้ดิฉันคิดว่าเป็นประโยชน์ค่ะ ในส่วนของเรื่องคดีความ เรื่องราวคดีหลักเนี่ยการที่ดิฉันหยิบแต่ละจุดออกมาอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ตามหลักอะไรทั้งหลาย ดิฉันคิดว่าเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อความรู้สึก ของสาวิตรีเป็นประโยชน์ต่อความรู้สึกของ FC ของสาวิตรีที่จะเชื่อมั่นมากขึ้นเมื่อ FC ของสาวิตรี ที่ยืนอยู่ฝั่งสาวิตรีเชื่อมั่นมากขึ้นมันก็เป็นกำลังใจให้สาวิตรีดิฉันคิดว่านี่ก็เป็นประโยชน์ค่ะ แต่อย่ามานั่งพูดว่าไปด่าดิฉันด่าใครคะ ด่าใครแม่แหลมว่ามาสิ การวิพากษ์วิจารณ์แม่แหลมก็มองว่าเป็นการด่าและการเล่านิทานของแม่แหลมและแม่แหลมว่ายังไงพอแม่แหลมเล่านิทานก็ฉันเล่านิทานเธอไปเอาคุณจะคิดอย่างนั้นไม่ได้ค่ะคุณจะเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้เหมือนแม่แหลมมาบังคับว่า ดิฉันไม่ได้ไปดูแม่แหลมนะคะบอกตรงๆไม่ได้สนใจแต่ถ้าบังเอิญอะไรมันเด้งขึ้นมาหรือไอ้ขาหมูมันตัดมาหรือลาเต้ตัดมาถึงจะได้ดูปกติดิฉันจะไม่ได้เข้าไปดูอะไรยังไง ยกเว้นมีใครไปตัดและมีคนส่งมาให้นั่นถึงจะได้ดูนี่ที่ตอบก็คือว่าเห็นโอ้โห ตัดกันจังแล้วทุกคนก็ส่งกันเด้งๆถ้ากูไม่ตอบเดี๋ยวกูไม่ต้องงานการไม่ต้องทำกันละ รัวๆกันอยู่อย่างนี้ก็เลยมาตอบ แต่แม่แหลมมองตัวเองบ้างไหมคะ อันนั้นแม่แหลมไม่นับต้องตอบอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าแม่แหลมกำหนดกฎเกณฑ์การตอบอย่างนั้นตอบเองเลยดีไหมคะ ตอบเอาที่สบายใจค่ะเพราะดิฉันไม่สนอะไรอยู่แล้วแม่แหลมไม่ได้มีความหมายอะไร แต่ที่ต้องมาตอบตามแม่แหลมเรียกร้องแม่แหลมคิดว่าจะต้องไปลงไปไม่อย่าไปคิดอย่างนั้นค่ะ อย่าไปหลงตัวเองว่าดิฉันจะต้องไปตามอะไรแม่แหลมนะ มันเด้งขึ้นมาดิฉันก็ดูคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นแล้วก็พูดตรงๆออกชื่อกันตรงๆไม่ต้องไปเล่านิทานหาเหวอะไรดาวองคงดาวอังคารเศรษฐงเศรษฐีชิบหายไวยทจักรอะไรนั่นน่ะดิฉันไม่เล่าหรอกค่ะพูดกันตรงๆแบบนี้ แต่ดูข้อแม้ของแม่แหลมต้องตอบอย่างนั้นต้องตอบอย่างนี้มึงตอบเองเลยดีไหมคะ รบกวนอยากได้คำตอบแบบไหนตอบโลดค่ะตอบโลด เอาที่สบายใจได้ค่ะ ดิฉันเพียงแต่สงสัยว่าแหม เด้งฉ่ำขนาดนี้เดือดฉ่ำขนาดนี้ ปลาแหว่งทำพิษหรือเปล่าคะ